ขออนุญาตละกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าลูกค้านะครับ หลายๆท่านน่ะก็มีความเป็นห่วงเป็นใยมากนะครับอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยโอ้ผมกำลังใกล้จะนอนละก็มีลูกค้าบางท่านก็ inbox มาบอกน้าแดงแย่แล้ววงการตลาดหลักทรัพย์ Maybank จะไหวไหมนะโอ้มีคนถามผมเยอะมากจนผมว่าอ่ะเหรออะไรเหรออ่ะผมก็ไปเช็คข่าวดูอ๋อมันมีข่าวเรื่องของอ่าอย่างที่เพื่อนๆทราบกันมีเรื่องของทางกลต.มีการสั่งระงับการปฏิบัติงานของบางโบรกเกอร์นะเออเอางี้ดีกว่าก็เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังว่า มันเป็นยังไงแล้วกันนะเอาแบบคร่าวๆนะ ก็อันแรกก่อนนะครับคือเมื่อวานน่ะมีเพื่อนมาถามเยอะมากว่า ตกลงนะในเคสของอ่ะพูดเลยเคสของมอเนี่ย Maybank น่ะกระทบมากน้อยอย่างไรเพราะว่าเห็นในหน้าข่าวแล้วก็แอบตกใจและแอบเป็นห่วงน้าแดงว่าน้าแดงจะไหวไหมนะครับ อันเนี้ยนะครับคือมันจะมีหน้าข่าวที่ออกมาในลักษณะว่าทาง Maybank เองเนี่ยนะครับก็มีการเขาเรียกว่าธุรกรรมนะครับที่เกิดขึ้นในวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับตอนที่หุ้นมอก็ถูกเทกันลงมาเนี่ยเขาบอกว่า ตามหน้าข่าวเขาบอกว่า Maybank เนี่ยไปซื้อกับเขาด้วยนะครับแปดสิบหกล้านบาทนะครับอันนี้คือตามหน้าข่าวนะแต่น่าจะบอกว่าเอ่อค่อนข้างที่จะ คลาดเคลื่อนนะอันนี้เอามาให้ดูเลยนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่เราคัดมาจากตัวของ Set Smart นะครับในวันที่สิบพฤศจิกาซึ่งเราคัดมาเนี่ยอันนี้เป็นมูลค่าการซื้อขาย ที่เกิดขึ้นบนตลาด เอ็ม เอ ไอ นะย้ำว่าบน เอ็ม เอ ไอ นะไม่ใช่บนมอนะไม่ใช่บนมอนะแต่ว่ามออ่ะมันอยู่ใน เอ็ม เอ ไอ นึกออกไหมมอภาษาคณิตศาสตร์คือเป็น subset ของ เอ็ม เอ ไอ เพราะฉะนั้นไอสิ่งที่เราคัดมาได้จาก Set Smart เนี่ย มันคือมูลค่าการซื้อขายที่เกิดขึ้นในวันที่สิบบนกระดาน เอ็ม เอ ไอ นะโอเคนะซึ่งวันนั้นน่ะนะครับ Maybank น่ะมีทั้งซื้อแล้วก็ขาย นะครับซื้อไปสองร้อยเก้าสิบเอ็ดขายไปสองร้อยห้าเพราะฉะนั้นเน็ตแปลว่าอะไรครับแปลว่าเน็ตซื้อ แปดสิบห้าจุดห้า ล้านบาท ใช่ไหมบน เอ็ม เอ ไอ นะย้ำบน เอ็ม เอ ไอ ซึ่งหนังสือพิมพ์อ่ะผมเข้าใจว่าเขาอาจจะแบบดึงไปลงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่คือเขาไปดึงว่าไอ้ แปดสิบห้าจุดห้า เนี่ยเขาก็ปัดไปแปดสิบหก แล้วก็บอกว่า Maybank เนี่ย วันนั้นมีส่วนในการซื้อหุ้นมออยู่แปดสิบหกล้านบาท นะครับแล้วก็มีโบรกอื่นๆด้วยเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ต้องแก้ข่าวให้กับโบรกอื่นๆด้วยว่า ไม่ใช่มออย่างเดียวนะมันคือ เอ็ม เอ ไอ มอน่ะเป็น subset อยู่ในนั้น อันนี้เคลียร์นะเพื่อนๆเคลียร์นะ คราวนี้โอเคแหละแต่เราก็ต้องยอมรับว่าในวันนั้น เอ็ม เอ ไอ แปดสิบหกล้านอ่ะ มันก็ต้องมีมออยู่ด้วยเพราะว่าลูกค้าเราก็บางทีเห็นหุ้นอะไรมันวิ่งไปวิ่งมาก็เขาเรียกว่า <laughs> ขอมีส่วนร่วมขอมี participate ด้วยมือคันง่ายๆนะครับซึ่งตัวเลขที่ผม พอจะพูดได้แต่ไม่พูดเป๊ะนะเอาแบบคร่าวๆนะ วันนั้นน่ะนะครับผมผมก็ร้อนใจเหมือนกันผมก็ไปถามผู้บริหารว่าพี่ตกลงเนี่ยเรามี position ในมอหรือเปล่าวันนั้นนะลูกค้าเราไปซื้อไหมบอกมันก็ต้องมีจริงลูกค้าเราก็มือคันบ้างนะครับ ในแปดสิบหกล้านบาทอ่ะ เอาเป็นว่าไม่ไม่ถึงครึ่งอ่ะเป็นการซื้อมออ่ะเล่าให้ฟังอย่างนี้ไม่ถึงครึ่งเป็นการซื้อมอเพราะฉะนั้นในการซื้อวันนั้นน่ะคือวันที่สิบใช่ไหมจากนั้นวันมันเป็นวันพฤหัสใช่ไหมศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์น่ะก็ต้องมีการเคลียร์จ่ายเงินกัน ซึ่งวันจันทร์น่ะนะครับ ไอ้เงินที่ซื้อตัวมอซึ่งไม่ถึงครึ่งของอันเนี้ยนะฮะไม่ถึงครึ่งเนี่ยก็ได้ถูกชำระโดยลูกค้าไปเกือบหมดเลย นึกออกไหมคือลูกค้าก็จ่ายเองไปก็ในเมื่อมือคันก็ก็จ่ายไปเพราะฉะนั้น Maybank ไม่ต้องทำอะไรเลยลูกค้าซื้อแล้วลูกค้าก็จ่าย แล้วก็มันก็จบไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นบนเคสเนี้ยนะครับจะย้ำว่าบนเคสเนี่ยเราเนี่ยไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะครับกับเรื่องนี้นะอันนี้เรียนเพื่อทราบนะครับเพื่อนๆจะได้สบายใจเพราะว่าทุกคนบอกโอ้โหเป็นห่วงน้าแดงเป็นไงบ้างน้าแดงอ่ะเนี่ยอันนี้มาเล่าให้ฟังแล้วเพราะงั้นเพื่อนๆจะสังเกตว่าตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยหน้าตาอาจารย์เพชรหน้าตาน้าแดงหน้าตาแบบสดใสเฉยๆไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าเราเราไม่ได้มีผลกระทบอะไรแต่ก็ขอบคุณในความเป็นห่วงของเพื่อนทุกๆท่านนะครับ คราวนี้ไปกันต่อนะครับ เพื่อนๆก็มีมีความกังวลว่านะแล้วเมื่อวานมันมีข่าวทางกลตแบบเนี้ย มันจะเป็นยังไงหรอ เอ่อ Maybank จะไหวไหมหมายถึงว่าวิธีการที่จะดูหรือการเลือกโบรกเกอร์เนี่ย มันมันมีวิธีดูยังไงถึงจะรู้ว่าเอออันนี้แข็งแรงอันนี้ปลอดภัยจะได้สบายใจเพราะว่า ลูกค้าก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนอ่ะเป็นเวลาเปิดเปิดพอร์ตนะเดินเข้าไปอย่างแรกที่ถามอ่ะค่าคอมเท่าไหร่นี่คือภาพสมัยก่อนจริงๆนะคือไม่สนใจว่าพวกแกเป็นยังไงถามแกกันแต่ว่าค่าคอมเท่าไหร่ คราวนี้มาวันนี้เหมือนเพื่อนๆหลายๆท่านเริ่มรู้สึกว่า อืมเฮ้ยเราควรจะต้องดูอะไรมากกว่าค่าคอมมิชชั่นนะ ก็เลยมาถามน้าว่าน้าวิธีดูโบรกเกอร์ ที่มันน่าลงทุนน่าจะฝากผีฝากไข้ด้วยดูยังไงนะครับน้าก็จะมาเล่าให้ฟังแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มาโม้นะว่าว่าว่าเราดีอะไรยังไงนะแต่ว่ามาเล่าให้ฟังว่าวิธีดูอ่ะเขาดูกันยังไงนะครับ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ไปที่เว็บตลาดหลักทรัพย์นะครับโบรกไหนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็โชคดีไปคุณก็จะหาข้อมูลง่าย คุณก็สามารถไปอ่านตัวของแบบฟอร์ม ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ก็ได้หรือว่ารายงานประจำปีก็ได้อ่ะอย่างในเคสตัวอย่าง Maybank เนี่ยนะครับก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับรายงานประจำปีเนี่ยก็เข้าไปดูสิ่งที่เราควรจะดูอันแรกก็คือ ชื่อเสียงแล้วกันนะครับโบรกเกอร์ไหนที่ ทำมาหากินมายาวนานนะครับได้รับรางวงรางวัลมีความน่าเชื่อถือเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดี นะครับอย่างในเคสของ Maybank เองเนี่ยเราก็ได้รางวัลโบรกเกอร์ยอดเยี่ยมของลูกค้ารายบุคคลนะครับจากหลายๆสถาบัน Alpha East Asia บ้างนะครับแล้วเราก็เป็นโบรกเกอร์ที่ไปจัดอันดับกับ Fitch Rating ด้วยแล้วอันดับความน่าเชื่อถือโบรกเราเนี่ยของ Maybank เนี่ยต้องยอมว่าสูงนะอันนี้ ไม่ได้โม้นะมันเป็นตัวเลขจริงคือ Double A อ่ะถือว่าสูงมากนะครับซึ่งมันเป็นระดับเดียวกับธนาคารชั้นนำหลายๆแห่งในประเทศเลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ก็ไปดูว่า โบรกเราก็มีความเขาเรียกอะไรนะความยึดมั่นในเรื่องของความยั่งยืน sustainability นะครับอันนี้ก็เป็นอย่างแรกที่เกิดคุณจะเลือกโบรกนะลืมเรื่องคอมมิชชั่นไปก่อนหนึ่งคือไปดูดูใบ cert อะพูดง่ายๆว่าเออเขาเป็นคนยังไงมีความน่าเชื่อถือไหม อันที่สองที่ควรจะดูนะก็คือดูเรื่องของนี่ฮะ เขาเรียกว่าการดำรงเงินกองทุนสภาพคล่องสุทธิ นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า เอ็น ซี อาร์ นะครับ เอ็น ซี อาร์ นะครับซึ่งเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าโบรกเกอร์ที่จะทำมาหากินได้นะต้องสูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะถ้าต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะเขาจะถูกเรียกว่าบอกว่าให้ระงับการให้บริการ คือเราก็ต้องเข้าใจว่าเราคล้ายๆว่าเราก็เป็นหนึ่งในสถาบันการเงินน่ะเราเอาเงินลูกค้ามาไว้ที่เราเพราะฉะนั้น เราจะพลาดไม่ได้เราต้องมีสภาพคล่องเพียงพอที่จะรับทุกสถานการณ์ ถ้า เอ็น ซี อาร์ เราต่ำเนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยงกับลูกค้า นะครับเพราะงั้นอันที่สองที่เพื่อนๆต้องดูคือดูระดับ เอ็น ซี อาร์ ซึ่งของ Maybank เนี่ยตอนปีหกสามเนี่ยนะครับเราวิ่งกันอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำขั้นต่ำเจ็ดแต่เราทำประมาณสี่สิบนะครับวันนี้วันก่อนเมื่อวันก่อนก็เช็คก็อยู่ประมาณสี่สิบฉะนั้น เอ็น ซี อาร์ เป็นสิ่งที่สำคัญมากคือของการเป็นโบรกเกอร์นะคุณต้องมีสภาพคล่องที่เยอะและเพียงพอซึ่งเราคิดว่า Maybank เราเหลือเชื่อเหลือเหลือเฟือสบายๆนะครับ อันที่สาม อันนี้ผมว่าสำคัญมากแล้วพวกผมก็บ่นมาตลอดว่าไอ้บริษัทเราเนี่ย ทำไมมันต้องซ้อมนู่นซ้อมนี่ตลอดเวลาซ้อมไฟดับซ้อมน้ำท่วมซ้อมสารพัดซ้อมอ่ะก็เพราะอันนี้ฮะ โบรกเกอร์ที่เพื่อนๆควรจะเลือกอ่ะควรจะเป็นโบรกเกอร์ที่มีแผนการรองรับการดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า บี ซี พี อันเนี้ยเป็นสิ่งยืนยันเลยว่าไอ้ที่ผู้บริหารบีบคอให้น้าแดงอาจารย์เพชรต้องซ้อมนู่นซ้อมนี่เนี่ยก็เพราะว่าเราต้องการให้ธุรกิจเราสามารถเดินไปได้อย่างต่อเนื่อง เนี่ยนี่คือเคสตัวอย่างที่อุบลราชธานีนะครับผู้จัดการสาขาพี่เล็กเนี่ยน้ำท่วมแต่สุดท้าย Maybank ก็ยังคงสามารถให้บริการได้อย่างราบรื่น smooth ปกตินี่แหละนี่คือที่มาของอ๋อ บี ซี พี มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับงั้นสิ่งที่สามถ้าเกิดเพื่อนๆจะเลือกโบรกอ่ะควรจะเลือกโบรกที่สามารถ มีแผนรองรับในการให้บริการได้ทุกสถานการณ์นะครับซึ่งเราก็เตรียมตัวแบบนี้ค่อนข้างเยอะมาก <laughs> เยอะจนพนักงานรำคาญอ่ะแต่เอาจริงมันก็มีประโยชน์จริงๆอันนี้ก็ยอมรับ แล้วก็อีกอันนึงคือควรจะต้องเป็นโบรกที่มีความระมัดระวังในการให้บริการนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในหน้าแรกนะครับของเว็บไซต์ Maybank ได้นะครับเราจะมีให้ตลอดนะครับว่าตอนนี้หุ้นอะไรที่เราปล่อย margin บ้างหุ้นอะไรที่เราไม่ปล่อย ซึ่งอย่างในเคสของขออภัยที่เอ่ยชื่อนะน้องมอเนี่ยนะครับเราไม่ได้ปล่อย margin มานานมากแล้วนะครับคือใครจะซื้อต้องซื้อในเงินสดเราไม่ปล่อย margin มานานมากแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องชมทีมผู้บริหารที่ก็มีความระมัดระวังดูตัวไหนรู้สึกไม่สบายใจแกก็จะแบบไม่ปล่อย margin นะครับเพราะงั้นในในมุมที่อยากจะเล่าให้ฟังคือว่าโอเคเราอาจจะไม่ใช่เป็นโบรกที่ดีที่สุดนะแต่ผมคิดว่าเราก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีแล้วเราก็มีประสบการณ์การให้บริการกันมา ยี่สิบ ปีละนะครับเราถึงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะเพราะงั้นก็อยากจะให้เพื่อนๆสบายใจไม่ต้องเป็นห่วงนะครับยังไงเราเอาอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็อีกแหล่งข้อมูลหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับของแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยก็ไปดูที่เว็บกลตนะแล้วก็ไปดูในฝั่งของ ผู้ประกอบธุรกิจนะครับก็จะสามารถไปดูว่าสถานะของแต่ละโบรกเกอร์ต่างๆเป็นยังไงมีความพร้อมอะไรขนาดไหนก็ไปสามารถดูตรงนี้ได้เช่นกันนะอ่ะก็ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะบอกไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราเนี่ยแม่เราใหญ่มากนะครับเรามีเงินทุนจากแม่ถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทเหลือเฟือพลาดพลั้งอะไรเรามีแม่ support แน่นอนนะครับระดับ เอ็น ซี อาร์ เราสภาพคล่องเราอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำของตลาดถึงห้าเท่า นะครับหรือถ้าเกิดไม่ต้องพึ่งแม่แค่ตัวเราเองอ่ะเงินกองทุนสภาพคล่องสุทธิเราก็ฟาดไป หกพัน อ่ะเหลือเฟือ นะครับแล้วก็เรื่องของการดำเนินธุรกิจต่างๆแล้วก็ทำกันด้วยความระมัดระวังเต็มที่นะงั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีความรู้สึกร้อนเนื้ออุ่นใจอยากจะหนีร้อนมาพึ่งเย็นอ่ะ เราก็เวลคัมนะที่จะดูแลให้บริการทุกๆท่านเพราะว่าเราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะครับอย่างตัวอย่างที่เราทำน่ะเราก็ทำพวกแอปพลิเคชัน Maybank Invest ขึ้นมา Maybank Invest อ่ะอันแรกอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องของการให้บริการที่มัน เข้ากับเพื่อนๆใช่ไหมเข้ากับชีวิตคนอีกมุมหนึ่งคือเราพยายามจะตัดความเสี่ยงของการ operate โดยคนนะครับคือถ้าเกิดใช้คนเยอะมันก็จะมีความเสี่ยงเยอะด้วยออกไหมในเรื่องของการรั่วไหลเพราะงั้นการใช้แอปน่ะมันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่สามารถช่วยได้เรามีบริการครบทุกอย่างนะครับทั้งหุ้นกองทุนตราสารหนี้ตลาด offshore อนุพันธ์มีครบหมดนะครับเรามีเรื่องของโปรโมชั่นดีๆถูกๆอย่างตอนนี้เรื่องของ offshore เนี่ยเปิดบัญชีเทรดแบบไม่มีขั้นต่ำฟรีค่าธรรมเนียมโอนออกนะครับแล้วเราก็มีคอนเทนต์ดีๆจากอาจารย์เพชรแล้วก็พวกเราก็พยายามหาคอนเทนต์ให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจได้อย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วเราก็มีตัวของออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆลงทุนกับเราไม่เหงาไม่ได้แค่เปิดบัญชีแล้วก็ทิ้งกันไปแล้วก็พยายาม support ให้ทุกๆรายการไม่ว่าจะเป็นรายการเช้ารายการบ่ายแล้วก็รายการแก้พอร์ตทุกๆสิ้นเดือนด้วยนะครับก็หวังว่าบริการเหล่านี้เนี่ยน่าจะเพียงพอให้เพื่อนๆไว้วางใจนะครับอยู่กับเราเป็นนานๆแล้วก็เพื่อนๆท่านใหม่ก็ถ้าจะมาแจมกันก็ยินดีนะให้บริการเต็มที่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอ่ะวันนี้ผมก็ใช้เวลาอาจารย์เพชรไปเก้านาทีนะก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆขอบคุณมากที่ห่วงใยนะครับ